เจ็ดนะสี่สิบหกแต้มนะครับ เจอกับ เชียงรายครับที่ตอนนี้อยู่อันดับก็ธนกฤษ โชติเมืองปักนะครับคู่กองหน้าสุภชัยใจเด็ดแล้วก็กิเยโมบริโซรีนะครับส่วน เชียงรายครับผู้รักษาประตูเป็นสรานนท์อนุอินนะครับกองหลังมี
นับถอยหลังเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านจะเก็บสามคะแนนได้หรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่ม battle ครับบอลของทางบุรีรัมย์ออกก่อน คิมเมยอกทิ้งไปด้านบนครับลุ้นที่สุภชัยได้ขึ้นมงทิ้งขึ้นมาของมาโคบารินี่แล้วตามถึงเวโลโซกระดกมาไปติดทางโรดิกิโยอายังได้ครับบอลสองหาจังหวะแทงทะลุช่องขึ้นมาได้หลุดครับจังหวะนี้แต่งบอลแรกไม่ค่อยดีแต่ยิงติดเซฟครับโอ้ไล่ทีหนึ่งของเชียงรายบังไว้ก่อนโอ้จับบอลแรกไม่ดีจะเตะในมุมไหนครับสุดท้ายยังเป็นสายเปลี่ยนจุดครับเล่นทำชิ่งของเขาสิทธิ์ดักไว้ได้บอลสองโอ้หวดเลยครับศศลักษณ์
หาโอกาสที่จะ กดไม่ติดนะครับ ดูให้มาอืมเนี่ยครับโอ้โหคือให้กันใกล้ๆไปหน่อยนะครับ
เปิดออกมาซ้ายให้สุภชัยครับโฉบไปโฉบมาเก็บได้ไหลเข้ากลางบิโซลี่ครับบิโซลี่นานๆทีมาปล่อยไม่ได้นะครับ โอกาสเพียงครั้งเดียวนี่ใส่สกอร์ได้เหมือนกันเข้าทางธนกิจยิงอัดมาโอ้โหข้ามคานครับ
อืมโอกาสอีกครั้งครับธนกิจนะครับอันนี้เล่นด้านข้างนะครับ แต่งจับแล้ววางเท้ายิงครับ โยนเข้ามา บีบกดดันด้วยนะครับ
เตะกินตัวข้างบนสองคนเลยแหละครับส่วนบุรีรัมย์ในพื้นที่ด้านข้างเหลือเยอะมากมีเวลาให้ศศลักษณ์ครับลองเปิดเข้ามาชาร์จหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห ขึ้นนำจากสุภชัยใจเด็ดไปแล้วครับบุรีรัมย์
ประตูที่สิบสามของสุภชัยโอ้โหว่างแบบ นับหนึ่งถึงสิบในใจยังทันเลยครับ โอ้ว่างโล่งโล่งจริงๆนะครับ เปิดบรรจงเข้ามา แล้วแปรเปลี่ยนทางของ
ให้มาเคเดตดูก้ดูก้เปลี่ยนออกขวาโอ้โหน้ำหนักแม่นเลยครับออกมาเอาบอลลงของนฤบดินทร์เล็งแล้วเปิดลึกเข้าไปก็เข้ามือสลานนท์ อธิคุณ ยัดมาให้ทักตนายเล่นใกล้ๆแต่งเข้ามาแล้วซัดไกลเอาตรงนี้เอาดึงๆเลยครับโอ้โหยิงอย่างคมเลยครับตีเสมอได้เฉยเลยครับโดยโดดิโรดิกินโยครับ
โอ้โห โอ้โหไม่คิดว่าจะยิงได้แม่นขนาดนี้นะครับโอ้โห พอดี เจาะกันมา โอ้โหมีพื้นที่ให้เร็วมานะครับ เข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหยิงดีจริงๆนะครับ อือหือยิงเข้ามุมดิบเลย
มงกริบครับ
โอ้โหโรดิกินโญ่นะครับประตูที่สองเขา ในฤดูกาลนี้นะครับในไทยลีก
confirm ประตูของโรดิกินโยนะครับทียี่สิบแปด ก็คือให้หลังสิบนาทีนะครับกลับเข้าสู่เกมได้เชียงราย แต่ยังสนุกและอาจจะมีประตูเพิ่มของสุภชัยเล็งเข้ามายิงโอ้โหเลือกสองสองครับ
ว่าสองหน ที่โอ้โหโดนสเต็ปโยกหลอกแล้วโอ้โหเนี่ยครับ เอสนะครับ
ฟรีคิกกับซ้ายของศิวกรเปิดเข้าไปลึกไม่พอบ่งเสยมาบอลตกเอ้ากระโดดของทางเวลโกฟิลิโปวิชครับโอ้ทำท่าก็มาที่เคาสิต มาที่คิเมยอฟโอ้ยเข้าช้าตรงนี้ของอาทิคุณนั้นใส่น่าจะโดนเหลืองครับ
เหลืองแรกของเกมนี้นะครับ สวัสดีคุณ ดูครับ อืมเนี่ยคือเจ้าตัวก็บอกว่าเขาน่าจะจิ้มโดนที่บอลนะครับ แล้วดูวิถีบอลเนี่ยอ่ะดูครับจับ เนี่ยครับโอ้โห
บอลแรกของอาทิคุณดีอาทิคุณ ต่อมาเจอดักตัดแล้วก็เดียนครูสแล้วศิวกรก็ตัดฟาวไปเลย
เพื่อนให้ขาดไปหน่อยเอ้า ใบเหลือง ดูครับดูจังหวะ อืมเนี่ยครับแต่ตรงนี้เองก็ตัดเกมฟาวชัดเจนนะครับ
เป็นซ้ายของศิวกรเลือกยิงเข้าไปตรงนี้ต้องทุบทิ้งครับโอ้ทางศิวรักษ์แล้วก็จะโต้กลับมาไม่ทันครับเป็นจอสุดท้ายของเกมพอดีจบครึ่งแรกครับ
เป็นครึ่งแรกที่
กลับมาติดตามเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อนะครับหลังจากที่ สี่สิบห้า นาทีแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ
สุภชัยใจเด็ดยิงก่อนนะครับนาทีที่สิบแปดแล้วก็โรดิกินโญ่นะ
ธนกฤษครับ เปิดเข้ามาได้มงโอ้โหที่เสาแรกครับ แม่ถอยครับมงของคิมเมยอแต่ว่าข้ามคาน
เปิดเข้าหัวเสาเยอะด้วยวิ่งโฉบมา นี่ครับโอ้โห สอดตัวมาอยู่ข้างหน้าได้ก่อนแล้วดูสะบัดลูกนี้ โอ้โห
มาต่อถึงทัศนัยเล่นกับทางโรดีกินโยพลิกมาโรดีกินโยหาจังหวะหนึ่งสองโรดีกินโยล็อกมาเอาซัดตรงนี้โอ้โหหาจังหวะเอาจนได้ครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ เลี้ยงแบบดื้อๆไถไปเรื่อยๆ
แต่ว่าด้านข้างนี่ครับมีรอเปลี่ยนตัวอยู่
ธนกิจถูกถอดออกแล้วนะครับ
บิโซลี่เลือกขวางสนามมาถึงนฤบดินทร์ครับแต่งจังหวะแรกครับกึ่งยิงกึ่งผ่านได้ชาร์จโอ้ตรงนี้เอาจนได้ครับสองหนึ่งครับจากสุภชัยใจเด็ดคนเดิมครับ
โอ้โหเบิ้ลสองประตูเลยครับสิบสี่ลูกแล้วนะครับดาวซัลโวเดียวๆ โดยสุภชัยใจเด็ดนะครับ ดูบอลนี่ครับแต่งเข้าหาประตูทันทีนะครับ โอ้โห ลูกคอสด้านข้างจากวิงแบ็กสองฝั่งวันนี้ทำงานทั้งคู่เลยนะครับ แล้วดูเปิดมาตรงนี้
ต้องวนกลับมาอีกทีหนึ่งคีสปิมลองเปิดเสาไกลให้หวดโอ้โหตรงนี้ โอ้มั่นใจเลยนะครับขาอัดจังหวะแรกเลยครับพี่โซลี่
ดูตรงนี้ครับ โอ้โหนี่ก็ดู ไม่เป็นไรแต่จริงตรงนี้ว่าวืดไปเองนะครับโดยไม่เต็มของบิซูรี่ โอ้โหนี่ถ้า เข้าแล้วก็เด็ด แฮร์ริสจวตนะครับ ลงมาแล้ว อยู่เหมือนกันนะครับ อืมแล้วก็
และ กองหน้าด้วยครับ
ครับ ชิโนทาบินัสลงมา
บอลลินี่จังหวะเจอบีเอาเสียครับแบบนี้เกมโต้ของทางบุรีรัมย์ตัดมาแล้วสุภชัยให้บิสโซลี่แล้วได้เอี้ยวแปะโอ้โหแปะเบาครับ นาทีครับทดเวลาจบเรียบร้อย มาที่เดียนครูสเอาบอลกลับมาแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับบุรีรัมย์เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชียงรายไปได้สองต่อหนึ่งครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ